วันที่ สามสิบ พฤษภาคม ทีมวอลเลย์บอลสาวไทยก็จะเดินทางไปแข่งขันรายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า และสนามแรกก็คือกรุงปักกิ่งประเทศจีน การให้สัมภาษณ์ล่าสุดของโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรบอกว่าจะขนนักกีฬาไปทั้งหมด สิบแปด คนค่ะ เอ๊ะทำไมเอาไปเยอะแยะขนาดนั้นน่ะ เรียกนักกีฬาเข้าแคมป์ทีมชาติมา สามสิบ คน เลือกใช้งานสนามแรก สิบแปด คน แล้วเหลือกี่คนล่ะที่ไม่ได้ไปสนามแรก สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนพบกับช่อง Lex VolleyBoss ช่องของเจเล็กนั่นเองค่ะ ในใครสมัครสมาชิก วี บี ที วี กันบ้างแล้วคะ ถ้าใครยังไม่สมัครก็แนะนำให้สมัครก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ เพราะว่าทุกแพ็กเกจจะได้รับโค้ดส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เดี๋ยวโค้ดจะพิมพ์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ และเรื่องแพ็กเกจก็แนะนำให้ซื้อแพ็กเกจแบบรายปีจะคุ้มกว่าถูกกว่าประหยัดกว่า และแน่นอนค่ะว่าจะมีรายการวอลเลย์บอลลีกต่างๆให้เราดูแบบเยอะมากๆ โดยเฉพาะลีกที่นักกีฬาไทยไปแข่งในฤดูกาลถัดไปก็เช่นลีกอเมริกาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลีก เอ ยู หรือว่าลีก พี วี เอฟ หรือแม้กระทั่งวอลเลย์บอล เอส วี ลีกของญี่ปุ่นก็สามารถดูได้ในแอปของ วี บี ที วี เช่นกัน เพราะว่ารายการนี้ถ้าเจ๊เล็กจะไลฟ์สดก็ไลฟ์สดได้แค่สกอร์เท่านั้นนะคะ จะไม่สามารถไลฟ์แบบมีภาพเคลื่อนไหวได้เลยค่ะ เพราะว่าลิขสิทธิ์ค่อนข้างรุนแรงนะคะ และเจ๊เล็กก็ลาบแล้วค่ะกับการที่จะต้องมีปัญหากับ YouTube ส่วนใครที่รอติดตามกดบัตรในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก ตอนนี้ไทยทิเก็ตเมเจอร์เขาก็ได้ออกมาแล้วนะคะ แผนผังที่นั่งราคาบัตรวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม เวลาบ่ายสามโมงก็สามารถเข้าไปจับจองกันได้เลยค่ะ ทีนี้มาเข้าเนื้อหาในคลิปนี้กันค่ะ นั่นก็คือเรื่องที่ว่า เอ๊ะเรารู้แล้วค่ะว่าโค้ชออสน่าจะพาใครไปบ้าง แต่เราก็เดาไม่ถูกเลยอะว่าโค้ชออสจะไม่พาใครไปน่ะ คือนักกีฬาที่มีรายชื่อทั้งหมด สามสิบ คน ก็แบ่งเป็นนักกีฬาตัวหลักๆที่เราเคยเห็นกันอยู่ในทุกๆรายการในช่วงเวลาหลายปีนี้มาแล้วส่วนหนึ่ง อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มนักกีฬาที่อยู่ในช่วงกลางๆค่ะ แล้วก็ทำผลงานได้ดีในไทยแลนด์ลีกอีกกลุ่มหนึ่งก็คือนักกีฬาในชุดเยาวชนที่ถูกดันขึ้นมาให้ติดทีมชาติในชุดลุยศึก วี เอ็น แอล ลุยศึกชิงแชมป์โลก ซีเกม ซีวีลีก คือถ้าเป็นโค้ชคนอื่นเราก็อาจจะเดาไม่ยากค่ะว่าน้องๆที่มีรายชื่อในชุดเยาวชนอายุน้อยๆไม่น่าจะติดไปนะคะ แต่สำหรับโค้ชออสเป็นโค้ชนักปั้นค่ะแล้วถ้ามองย้อนไปเมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้ว ใครจะคิดค่ะว่าโค้ชออสจะพกเด็กอายุที่ยังไม่ถึง สิบหก ปี ติดสอยห้อยตามแล้วก็ให้โอกาสลงไปเล่นในสนามร่วมกับพี่ๆในยุคเจ็ดเซียนมาแล้ว นั่นก็คือน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีและน้องบีมพิมพิชยากกรำแม้เวลากลับไปดูคลิปเก่าๆที่น้องทั้งสองคนเคยออกทีวีนะหน้าตาน่ารักน่าชังจริงๆค่ะน้องบีมนี่เปลี่ยนแปลงไปไม่เยอะนะคะแต่ว่าน้องบุ๋มบิ๋มนี่โอ้โหเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆค่ะแต่ถ้าเทียบฝีมือในช่วงน้องบุ๋มบิ๋มน้องบีมอายุ สิบหก สิบเจ็ด เทียบกับน้องๆที่มีรายชื่อติดอยู่ในทีมชาติตอนนี้ก็คิดว่าบางคนก็ฝีมือพอได้นะคะเพราะฉะนั้นรายชื่อของน้องๆในชุดเยาวชนที่เจ๊เล็กมั่นใจว่าต้องติดไปแน่ๆเลยคนแรกก็คือน้องไอซ์ณัฐวรรณ ผาดไธสงค่ะน้องไอซ์ณัฐวรรณ ผาดไธสงที่ก่อนหน้านี้ในปีที่แล้วค่ะลงเล่นในรายการวอลเลย์บอลหญิงปรินเซสคัพเป็นผู้เล่นในตำแหน่ง บี หลังนะคะเกิดเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรค่ะมีจุดตบอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรมีจุดบล็อกอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรนอกจากจะมีรายชื่อติดอยู่ในทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็ยังมีรายชื่อติดอยู่ในชุด ยู สิบเก้า ชิงแชมป์โลกและ ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกด้วยค่ะ ผลงานที่โดดเด่นล่าสุดก็คือเห็นรายการที่น้องไปเล่นกับทีมเอสโคล่าที่ไปเล่นรายการพิเศษที่ฟิลิปปินส์ค่ะคือดูหน่วยก้านแล้วปั้นได้ค่ะเพราะฉะนั้นขอเดาใจโค้ชออสค่ะว่าไม่พลาดที่จะเอาน้องไอซ์ไปด้วยส่วนอีกคนหนึ่งที่ขอเดาใจโค้ชออสค่ะนั่นก็คือน้องเนยกนกพรแสงทองน้องเนยก็เป็นนักกีฬาดาวรุ่งอีกคนหนึ่งค่ะที่ปีนี้จะมีโปรแกรมแข่งขันในชุด ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์โลกคือตอนนี้วอลเลย์บอลไทยก็มีนักกีฬาให้เลือกใช้งานเยอะค่ะแต่ว่าถ้าพูดถึงในตำแหน่งมือเซตที่เก่งๆเทพๆอ่ะมันมีน้อยเหลือเกินอ่ะและจากผลงานในรายการวอลเลย์บอลออลสตาร์ที่เกาหลีน้องเนยก็โชว์ฟอร์มแบบว้าวมากๆนะคะส่วนน้องแคปหมูสุภาวดีพันวิไลที่หน่วยก้านดีเหลือเกินในตำแหน่งหัวเสาเพราะว่าสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตรเจ๊เล็กก็ยังมีความไม่มั่นใจนะคะว่าฟอร์มของน้องแคปหมูดีพอที่จะได้ลงสนามหรือว่าจะพกไปเพื่อให้น้องได้มีประสบการณ์ได้สัมผัสกับเกมระดับโลกอันนั้นก็ไม่อาจเดาใจได้ค่ะแต่ว่าถ้าวัดกันด้วยฝีมือก็ถือว่ายังไม่ได้ค่ะอันนี้ดูจากผลงานล่าสุดในรายการออลสตาร์ที่เกาหลีนะคะแต่ว่าหลังจากน้องเข้าแคมป์ฝึกซ้อมทีมชาติฟอร์มปัจจุบันไอเราก็ไม่ทราบได้หรอกค่ะดาวรุ่งอีกคนหนึ่งในตำแหน่งมือเซตก็คือน้องณัฐนิชาแซ่เล้าก็คิดว่าน้องยังไม่ผ่านสำหรับที่จะเข้าไปเล่นในรายการนี้ค่ะอีกคนหนึ่งที่เจเล็กคิดว่าไม่น่าจะติดไปในสนามแรกก็คือน้องนุชนาถหอมพิทักษ์เป็นผู้เล่นในตำแหน่งหัวเสาค่ะเพราะว่าน้องยังดูขาดความมั่นใจอีกเยอะอีกคนแม้ว่าจะไม่ใช่ดาวรุ่งแต่ว่าเจเล็กนึกขึ้นมาได้นั่นก็คือน้องกีตาร์วารุณีการรำค่ะคือคนนี้คือหน่วยก้านดีค่ะแต่ว่าพอลงสนามทีไรรู้สึกว่า จะมีความขาดขาดเกินเกิน แล้วถ้าจะหิ้วบอลเร็วไปสักคนหนึ่ง แล้วเลือกนักกีฬาที่อยากปั้นเป็นดาวรุ่ง ก็น่าจะเป็นน้องเปียโนณัฐริกาวสารค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปีเท่านั้นค่ะ มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร หรืออาจจะมากกว่านั้น มีจุดตบอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตร มีจุดบล็อกอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร แล้วก็มีเซนส์บอลดีมากในสายตาเจเล็กนะคะคือดูจากรายการออสตาที่เกาหลีใต้นั่นแหละค่ะ เวลาที่มือเซตจ่ายมาให้แล้วก็บอลไม่ค่อยเข้าแต่อย่างใดก็ตีบอลแก้ได้ดีค่ะ ส่วนอีกคนหนึ่งคนนี้เป็นชื่อที่ตอนแรกบอกว่าไม่ได้ไปอย่างแน่นอนแล้ว แต่ว่าพอเห็นรายชื่อเพิ่มมาอีกสี่คนนะแหมจะปล่อยตั๋วเครื่องบินเที่ยวนั้นให้ใครได้ล่ะ ต้องเป็นน้องบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีสิคะมาอีกตั้งหลายวันกว่าที่จะลงสนาม บางทีน้องบุ๋มบิ๋มก็อาจจะเอาไปข่มฝันยืนสวยๆยืนเต้นโยกโยกเชียร์เพื่อนๆก็ยังดีค่ะ มันเป็นขวัญกำลังใจของกองเชียร์นะ โดยเฉพาะสนามแรกค่ะ ทีมที่เราต้องการชัยชนะมากๆเลย นั่นก็คือฝรั่งเศส และฝรั่งเศสเป็นทีมที่สูงมากๆค่ะ อย่าคิดว่าโปแลนด์สูงอย่างเดียวนะคะ โปแลนด์มีความสูงอยู่แค่ สองสาม คนเท่านั้นแหละ แต่ว่าฝรั่งเศสสูงทั้งทีมค่ะ และเบลเยียมนี่ก็ใช้ย่อยนะคะ เราเคยแพ้มาแล้ว และสนามแรกมันก็เป็นสนามที่แบบว่า อื้อหือ ถ้าได้ชัยชนะเยอะหน่อยหรือว่าแพ้น้อยหน่อยมันก็ดีใช่ไหมเล่า เพราะว่าปีที่แล้วสนามแรกผลงานยังหลอกหลอนอยู่เลย คลิปนี้เจ๊เล็กก็มาพูดวิเคราะห์ว่าดาวรุ่งนะคะ ที่อาจจะติดไป แล้วก็อาจจะไม่ติดไป ยังไงก็อาจจะมีถูกใจกองเชียร์หรือไม่ถูกใจกองเชียร์บ้างละค่ะ เพราะทุกๆคนก็อยากให้นักกีฬาติดไปทั้งหมดแหละทั้ง สามสิบ คน แต่ว่าโควต้ามันมี สิบแปด ที่นั่งอะนะคือว่าถ้าทุกสนามขนนักกีฬาไป สิบแปด คนทุกสนาม คิดว่าน้องๆดาวรุ่งทุกคนก็อาจจะมีโอกาสได้สัมผัสเกมการแข่งขันระดับโลกครั้งนี้ค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นการคาดเดาการคาดการณ์จากเจเล็ก ซึ่งอีกไม่กี่ชั่วโมงโค้ชออสก็ประกาศรายชื่อแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเจเล็กไม่รู้จะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็เลยทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องนี้ส่วนนักกีฬาที่รายชื่อดังๆซุปตาอยู่แล้วก็ไม่ได้เอ่ยถึงนะคะ เพราะว่ายังไงซะก็คิดว่ามีรายชื่อติดไปอย่างแน่นอน แต่ว่าคนดังบางคนก็ไม่แน่นะคะ ถ้าชื่อดังจริงอ่ะกระแสดีจริง แต่ว่าถ้าผลงานในแคมป์ทีมชาติการฝึกซ้อมไม่ผ่าน ก็อาจจะเกิดเซอร์ไพรส์ว่าพรุ่งนี้ไม่มีรายชื่อติดก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นรักใครเชียร์ใครชอบใครดันใครถ้าจะบนบานศาลกล่าวก็เริ่มกันได้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวรายชื่อออกมาแล้วไม่ทันการนะคะ เจเล็กก็จะต้องไปเตรียมตัวเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ได้สิ เดี๋ยวกัปตันทีมของเจเล็กไม่มีรายชื่อติดไปด้วยและแย่เลย ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดเข้ามาฟังเข้ามาชมกันนะคะ และถ้าใครกดเข้ามาฟังจนถึงท่อนสุดท้าย วินาทีสุดท้ายแน่นอนอยู่แล้วค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดแล้วก็ไม่ต้องกดอีกนะคะ กดครั้งเดียวพอค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ